ไปยัง ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับช่างมาครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อม เมนบอร์ดแอร์บ้านนะครับ อยู่โรงงานไม่แน่ใจนะครับเป็นไดน่าดูแล้วเป็น DAIKIN นะครับเหมือนแอร์แขวน หรือว่าเป็นตั้งพื้นไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็น DAIKIN นะครับหมดประมาณนี้ DAIKIN มอเตอร์เป็น AC นะรุ่นนี้ครับปาก็ 2.5 ไมโคร 400 โวลต์นะครับมอเตอร์เป็น3สาย ต่อไฟเข้ากันนี่ ดูจากลายปริ้นดูจากสีนะครับ แดงนี่น่าจะเป็นลายนะครับ ดำนี่เป็น neutral นะขาวเป็นคำสั่ง ไปเลี้ยง magnetic นะครับก็จะมีรีเลย์ตัวนี้อยู่ตัวเล็กๆเนี่ย12 โวลต์นะครับคอย <coughs> ปรับความเร็วมอเตอร์ก็ด้วยนี่โอมรอนตัวนี้ รีเลย์สวิตช์ตัวนี้นะ IC นี่ไม่แน่ใจ supply ก็เป็นเหมือน ทันเตอร์หรือเฟสไม่แน่ใจตำแหน่ง Q3 รู้แต่ R นะ R 10 โอห์มแน่นอน2 วัตต์ R กับกระชากตัวนี้แกะยากนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาวัดดูโอห์มมอเตอร์ก่อนแล้วกัน อาการเปิดแล้วตัดหมุนไปสักพักแล้วตัดนะครับไม่แน่ใจ เห็นลูกค้าว่าอย่างไง มาวัดดูโอห์มก่อน โอห์มมอเตอร์ครับถอดสายกันนะครับ ตัวนี้อะไรเป็นสตาร์ทอะไรเดี๋ยวดูกัน สตาร์ทนี่ run ดำ อ๋อไม่ใช่ขาว เหมือนขาวเป็นสตาร์ทนะครับแต่วัดโอห์ม แดงดำ common แดงเป็นละ run 159 โอห์มนะครับ เห็นไหม159 โอห์มดำแดง แล้วก็แดงขาว290ให้239 โอห์ม โอเคตัวนี้จะมี thermofuse นะตรงนี้ ติดต่อตรงนี้ ตัวนี้เป็น thermofuse นะครับ ถ้าฟิวขาดก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับถ้าร้อนเกินมอเตอร์ร้อนเกินก็จะขาด แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็น horn switch นะครับ นี่นะ น้ำเงินม่วงน้ำตาลนี่นะครับ ข้าว เราจะต่อไฟกัน อ่านโหลดนะครับ สีแดง แดงเป็นลายนะครับ ต่อพออยู่นะครับ ดำ neutral อะไรก็ได้นะเวลาซ่อม ต่อพอเทสได้เลยครับ เสียบปลั๊ก ปาบ ตั้ง AC 700 โวลต์นะครับดิจิตอล มิเตอร์โอเคไฟเข้าแล้วครับ224 โวลต์ ไฟ LED ตรงนี้จะกระพริบนะครับ พริบตลอดอยู่ ลองกดเปิด ต้องมาหมดนะ อ้าว ไม่เห็นหมุนเลย เสียงเบราว์เซอร์ดังติดๆอยู่นะ มอเตอร์ไม่หมุนต้องรอสักพักเลย ไม่เสียมอเตอร์นะครับ สีเขียวกระพริบนะครับ ลืมดู เมื่อกี้ถอดวัดอยู่ลืมเลย มอเตอร์ไม่หมุนนี่เขียวนี่กระพริบนะครับ LED กระพริบตลอดเลยนะครับเมื่อกี้ เห็นนะ โอเคเสียขนาด เปิดอีกทีนะครับดูซิหายยังกระพริบไหม ตอนนี้ก็ยังกระพริบเหมือนเดิมนะครับ ด้านไหนด้านนอก แดงติดเขียวติด ปิด standby on เขียวติด มอเตอร์ไม่หมุน ไม่หมุนไม่อะไรเลย มอเตอร์ไม่หมุนที่มัน กระพริบตลอดเลยนะครับ หรือว่ามีสวิตช์ประตูอะไรเอ่ย อ๋อหมุนแล้ว ต้องรอสักพักอ่ะ โอเคเริ่มหมุนแล้ว speed เมื่อกี้กี่โวลต์ขึ้น เมื่อกี้ อะไรนะดำ แดงดำเนาะ แดงดำ run กับ common จ่ายที่200โวลต์นะครับ โอเคไฟเขียวติด สักพักตัดหรือเปล่า สักพักตัดครับ อ่ะ ติดขึ้นมาอีกแล้ว เอ๊ะมันหลวมหรือเปล่า หรือปรับ speed ขึ้นมาใหม่ เมื่อกี้ตัดไป แดงดำ194 97 200 โวลต์นะครับ ปรับ speed ให้200 โวลต์204 โวลต์ แดงขาวแดงขาว300 314 โวลต์ตัดนะครับ หยุด ติดติดดับดับหรือเปล่า เดี๋ยวนะ คำสั่งมาจากฮอนสวิตนะครับ อ๋ออาจจะตัดไฟไม่พอแล้วครับเนี่ย อันนี้ผ่านโหลดอยู่ อาจจะเป็นไปได้นะครับผ่านโหลดอยู่ มอเตอร์อาจจะผลิตไม่ขึ้นนะครับ ลองจำตรงดูแป๊บหนึ่ง ไฟกัน ดูว่าไฟไม่นิ่ง โอเคครับตอนนี้เราจะต่อ ตัวนี้นะครับ ต่อปลั๊กตรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหลดออก แดงขาวนี่คำสั่งคอมเพรสเซอร์ออกนะ ก็ใส่หลอดไฟแทนแล้ว ตัวนี้นิวตันพ่วง เดี๋ยว ต่อยากนะขานี้ขานี้เลย สายมันสั้นนะ
ยัง
ตัวนี้เป็นนิวตันแทนแล้ว
เขาไปไหนอ่ะ
จำชั่วคราวนะครับ จำตรงว่ามอเตอร์น่าจะกินกระแสเยอะอยู่ วงจรอาจจะตัดได้นะ ก็จะมาต่อ ตรงปลั๊กที่เป็นหลอดไฟนะครับ โอเค ปลั๊ก ไฟก็ยังกระพริบดีๆนะครับ เปิดไฟเขียวขึ้นละ จะรอดูวัดคำสั่งออนสวิตช์ ออนสวิตช์กัน เป็นบวกเป็นลบเลย ผมต้องตั้ง DC วัดนะ เริ่มหมุนแล้ว กลางเป็นลบนะครับ กลางก็ ม่วงนะครับ6 โวลต์ สีเทานะ6 โวลต์ DC นะครับ พอเห็นนะครับ สีนี้ไม่มี ออนสวิตช์ไม่ขึ้นนะ ไม่มีพัน6 โวลต์ ตัดนะ เหมือนพันมันหายนะ6 โวลต์อย่างเดียว สีน้ำเงิน หรือว่าสายนี่หลุดว่ะ สีน้ำเงิน ก็สีม่วง ม่วงเป็นกาว สายตรงนี้หลุดเลย ตัดไปแล้ว สายตรงนี้ไม่ถึงหรอ6 โวลต์ตอนนี้ฮะ จากนี้มันหลุดขึ้นมานี่หรอ ยังไงพันต้องมีนะไม่แน่ใจสีน้ำเงินนี่เราเป็นพัน6 โวลต์ เดี๋ยวต้องเปิดใหม่ สักพักกัน โอ เคครับตอนนี้หมุนอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะที่จับไปมาน้ำเงินนะ ตัวนี้เป็น1 โวลต์นะ สีขากลางนะครับสีม่วง ตัวแรกจะไม่ขึ้นเลย ตกลงน้ำเงินเป็นลบหรือเปล่านะ เป็นกาวของบอร์ดหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน ตัวที่ลายปริ้นนะครับน่าจะมีปัญหาที่ซ็อกเก็ตนี้นะโอเค มันขึ้นลงๆอยู่ อ๋อนี่ เหมือน ขาตรงนี้น่าจะหลวมๆอยู่นะนี่ ขากลางนะครับ สีม่วงนะ
มีปัญหาประสานงานกัน
เราขึ้นมาบักกีกันนะครับ บักกีทั้ง3ขาแล้วนะ
แล้วแต่ละล้อนี่ลายไม่เหมือนกันสักลาย มีอยู่ช่วง รออยู่ข้างบน จริงๆอยู่ไปข้างบน นี่เหรอ อยู่ชั้นลอย
ขา resistor นะ ขานี่หลวมๆนะครับดูคราบเลยนะครับบางทีเป็นคราบออกไซด์นะครับ สีฟิลเตอร์ เดี๋ยววัดดูกันขาไหนเป็นกาวกันแน่ ก็ลบแน่นะ จะได้ เดี๋ยวสับสนนะครับนะ วัดเลย จับกับ C filter ตัวนี้ครับ 1,800 ไมโครนะครับ25 โวลต์ตัวนี้ บวกลบลบฝั่งนี้ ผมซิว่าขาไหนกันแน่ หาขาที่แน่นอนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันจะงง โอเคขานี้ ก็ดูกันว่าสีอะไร โอเคตกลงสีน้ำเงินนะครับ เมื่อกี้สี ม่วงไม่ใช่นะสีน้ำเงินนะครับเป็นลบ
ขับมอเตอร์ไซค์ไป
น่าจะไปดูพื้นที่ พื้นที่ซอย93จะขยายหน่อยจะไม่
เอ้าแล้วทำไม
ร้อนมีปัญหาอยู่จอดรถ
อ๋อเขามาจำกัดที่จอดรถพวกเรา
ลายที่ย้าย
เปิดค้างอยู่
ก่อนเยอะไงก่อนเยอะไม่ได้
ก็ไม่รู้เมื่อก่อนผมรับรถตรงนี้
ใช่แล้วก่อนยังไม่มีปัญหาอะไรยัง
สีน้ำเงินเป็นลบ
มีความสุข
ตอนนี้เขาจำกัดที่จอดรถ
โอเค 6 โวลต์นะแล้วก็สีขาว
เออว่ะไปข้างบนสวยหรือว่าเข้ามานี่ หยิบเลย
สีขาวมาแล้ว
เฮียยกได้เลยเปลี่ยนได้เลยปุ๊บปั๊บ
ตอนนี้
เข้าร้านยางปุ๊บปั๊บ ยัดใส่
เฮ้ย เขาไม่ว่า
ขากลางนะสีม่วง3โวลต์นะครับ
ไม่ลูกพี่ก็ต้องใช้
ปักกีแล้ วโวลต์ต่างเลยเมื่อกี้1โวลต์นะครับแล้วก็ขา
พื้นที่ใช้รถออกพื้นที่อะไร นี้ได้หมด
อ้าว
B บวกก็6โวลต์นะครับ
เฮียก็จัดเลยเฮียก็จัดเลย
ขาไฟเลี้ยงโอเคคราวนี้หมุนละ
มา ไม่ไงจะได้พอดีอ่ะก็คือเอาไปใส่ F8 85คันนู้นเพราะ F85 คันนู้นเนี่ยล้อกระหลวมมากคือตรวจสภาพก็ไม่ผ่าน
เมื่อกี้ก่อนบักกีนี่ตัวนี้ได้ 1โวลต์นะครับ นี่1 โวลต์ละ
ดูเท่าไหร่เลยเฮีย
อยู่ 110 ไอ้ข้างบนนั้นมัน110หรือเปล่า
หมุนจะเป็น1โวลต์นะครับ
หรือว่า 160
ตอนมอเตอร์ไม่หมุนจะเป็น3โวลต์นะเมื่อกี้ ปรับขึ้นมา200โวลต์เป็น 1.7 โวลต์นะครับ
ยกออกมาสักก้อนไม่ใช่กระจกนี่ดูเลย
เป็นฮอนสวิตช์นะครับ เป็น 6.7 6.7 โวลต์ ตอนนี้ก็รอดูว่ามันจะตัดไหมนะครับ1โวลต์หรือ 1.7 โวลต์นะครับขากลางนะครับสีม่วงนะครับ เป็นพันนะครับ รอดูว่าออนคำสั่งคอมได้ไหม มอเตอร์ไม่ตัดโอเคครับปัญหาคือ หมุนไปแล้วมอเตอร์ตัดนะครับ มอเตอร์ก็แรง โอเคตอนนี้ไฟ 1.7 โวลต์ยังอยู่นะครับหรือ1โวลต์นะครับถ้าตั้ง 1,000 นี่จะได้1โวลต์ ตั้ง20โวลต์นะ20โวลต์ก็ 1.74 75.6 ส่วนไฟเลี้ยงก็ 6.80 ตั้ง 1,000 ได้5โวลต์ได้1โวลต์ ก็ขอให้มีไฟแล้วกันเห็นสูงๆหน่อย เก็บภาพกัน รอดูว่าสั่งโอเคครับตอนนี้ก็ หมุนสักพักนะครับคำสั่งคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานนะครับหลอดไฟสว่างนะครับ100วัตต์ ใช่ไหมใส่100วัตต์เลยนะครับอันนี้ก็หมุนนะครับ ใส่ประเทศให้ดูนะครับ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ โอเคก็น่าจะใช้ได้แล้วครับมีปัญหาตัดนะครับเมื่อกี้ เกิดจากตรง ขาจุดนี้นะครับด้าน ล่าง ขาหรือบักกีไม่ดีหรือรอยหลุดเก่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ2จุด ตรงขาไฟเลี้ยงเนี่ยซ็อกเก็ตนี่หลุดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ สายสีเทานะครับ ไฟตรงนี้มีแต่ตรงที่เข้ามอเตอร์ที่ไปเลี้ยง horn switch ไม่มี โอเค ลองปิดอีกทีนะครับ ไฟดับนะครับ ตัว LED นี่ก็ยังกระพริบอยู่ดีนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจตัวนี้อยู่ในบอร์ดนะครับกระพริบในบอร์ด เปิดอีกทีครับ ไฟเขียวขึ้นนะฮะ ต้องรอสักพักนะครับตัวนี้ ใส่เทปไป จะเห็นว่าหมุนนะครับ
ไม่ได้
เออ ไอ้พวกนี้มัน4
โอเค
รู 110
รอดูแป๊บหนึ่ง โอเคครับเวลาปิดแล้วนะครับเนี่ย
114หรือ ว่า
horn switch ทำงาน
รถตู้กับ
1.7 ไม่ทำ3โวลต์ได้นะครับ
กระเพาะเป็น114
เข้า6หรือ 6.78 ออก3โวลต์สีน้ำเงินเป็นกาว เป็นขั้วลบนั่นเองครับหมุนแล้วนะ โอเค เกิดจาก horn switch นะครับ ไฟที่ จับดูว่ามอเตอร์เช็คมอเตอร์ว่าหมุนหรือไม่หมุนนะครับ เลยตัดนะครับ เปิดตัดเปิดตัดนะครับแล้วก็คอมเพรสเซอร์จะทำงานไม่ได้นะครับคำสั่งตัวนี้ไม่ออกนะครับ ขา2เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วล่ะหมุนไม่ตัดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกลูกค้ามาเอาเฉพาะบอร์ดนี้มาเหมือนกันก็เช็คไม่ได้ต้องมอเตอร์มาด้วยนะครับ ถ้าซ่อมอาการหมุนแล้วตัดอะไรเงี้ยต้องเอามอเตอร์มาด้วยไง เวลาจะให้ช่างซ่อมนะครับเอามอเตอร์แล้วก็เอาเมนบอร์ดมาแล้วก็ ชุดเซ็นเซอร์ต่างๆนี่ก็เอามาด้วยนะเทอร์มิเตอร์ thermo อย่างเงี้ย ก็เสียบมาให้เรียบร้อยนะครับบางทีถอดมา ไม่งั้นมันจะเช็คยากนะครับ เพราะช่างแมวเองก็ไม่ได้มีมอเตอร์ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ต้องมอเตอร์ลูกค้ามาด้วยนะของ DAIKIN เพื่อนช่างเราเอามา โอเคถ้าไฟตรงนี้ได้นี่ครับ 1.5 หรือว่า1โวลต์นะครับจะทำงานได้ปกตินะครับเนี่ย ตั้ง 1,000 ก็จะได้1โวลต์นะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูให้ on อีกทีนะครับ
โอ้สวยๆก็มี
คำสั่งเอาจะออกชุดนี้นะครับ ตั้งเป็นรอวัด AC แป๊บนึงนะครับ รอ on อีกรอบแป๊บนึงมาต่อครับอันนี้ก็หลอดไฟสว่างแล้วนะครับ ไฟเอาคำสั่ง เลี้ยงคอยก็ตัวนี้นะครับ220โวลต์นะครับขา2นะครับ neutral ขา3นะครับ ไฟเลี้ยงขา1นะครับ โอเคเดี๋ยวดูไฟตอนนี้ speed เต็มที่เท่าไหร่นะครับ คอม on แล้วแดง แดงดำนะครับ อ้าวมันเบาลงละ อ้าวรอบช้าลงอันเนี้ย
ทำสีก็ได้เนี่ยอะไรนะ วงละ300เนี่ย แล้วสีอะไรเขาจับให้ได้สบาย
แดงขาว
นี่ทำสีอะไรเงี้ยไอ้เงินสีทองอะไรเงี้ยไปปักงาอะไร
น้อยลงวะอ๋อ 56 57 โวลต์แต่รอบจัดนะครับ
ชอบสีอะไร
อาจจะต้องรอ speed ความเย็นขึ้นด้วยนะครับ ลมเบอร์อะไรวะ speed แรกๆจะแรงนะ น่าจะให้คอมเพรสเซอร์ทำงานถึงจะ speed ขึ้นอีกนะครับ57 โวลต์ เพราะตอนนี้มันไม่ต่อความเย็นอยู่ เป็นไปได้เพราะ speed ตอนแรกนี่200 กว่าโวลต์นะครับ โอเคครับ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเมนบอร์ด แอร์บ้านหรือแอร์โรงงานไม่แน่ใจนะครับ เป็นของ DAIKIN นะครับ อาการ เปิดไฟหมุนสักพักแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ คอยล์ร้อนก็ไม่ต่อ ก็คือคำสั่งขา2ไม่ออก ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างตัวใหม่ ในการตรวจเช็คซ่อมทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมผลงาน